AQUA BIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ครับกราบสวัสดีนะครับท่านผู้เข้าฟังทุกท่านนะครับวันนี้นะครับได้รับโจทย์จากทางสวทชนะครับให้มาพูดถึง เรื่องของตลาดวัคซีนในมุมมองของ Start up นะครับจริงๆตัวเองเนี่ยก็ก็ทำงานอยู่ใน วงการของโรคติดเชื้อในสัตว์น้ำนะครับแล้วก็เรื่องของวัคซีนมาสักพักหนึ่งนะครับเป็นเป็นลักษณะของงานวิจัยนะครับแล้วก็เป็นเป็นงานทางด้านงานวิชาการแต่ว่า ในวันนี้เนี่ย งานตรงนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้พูดถึง ในเชิงลึกมากนักนะครับแต่จะเป็นในในพูดถึงในเรื่องของมุมมองนะครับในการที่เราจะขยับ สิ่งที่เป็นงานวิจัยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยด้านโรคติดเชื้อในสัตว์น้ำและงานวิจัยด้านวัคซีนเนี่ยขยับมายังไงให้มันเป็นในลักษณะของ business หรือว่าในมุมมองของ startup company หรือว่า spin off company ให้มากขึ้นนะครับขออนุญาตใช้เวลาแชร์สไลด์นิดนึงครับ ครับก็อีกอีกครั้งหนึ่งนะครับโจทย์ที่ได้รับจากสวทชนะครับแนวโน้มตลาดวัคซีนสัตว์น้ำในประเทศไทยนะครับในมุมมองของ Startup หรือว่า Spin-off Company นะครับ โดยผมนะครับรองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดรชณรงค์รอดคำนะครับเป็น ซี อี โอ ของบริษัท Aqua InnoVac นะครับ คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ นี่ก็เป็นโลโก้ของบริษัทเรานะครับ Aqua InnoVac Innovation for Aquatic Animal Health นะครับ มีผมเป็น ซี อี โอ นะครับแล้วก็มีอาจารย์ดรธีรพงษ์ยะธานะครับเป็น ซี ที โอ หรือ Chief Technology Officer นะครับ ก็เป็นการควบรวมงานนะครับทางด้านของ โรคติดเชื้อในสัตว์น้ำวัคซีนในสัตว์น้ำเข้ากับในเรื่องของนาโนเทคโนโลยีนะครับเพราะว่าอาจารย์ต้นหรืออาจารย์ธีรพงษ์เนี่ยจบ หรือว่ามีความรู้ทางด้านนาโนเทคโนโลยีมาโดยตรงนะครับอาจารย์จบจาก Imperial College London นะครับอันนี้เป็นทีมงานของเรานะครับทั้ง ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในทีมนะครับ สัตวแพทย์ ที่ที่ดูแลเรื่องของโรคสัตว์น้ำแล้วก็วัคซีนในสัตว์น้ำนะครับแล้วก็ ท่านที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะครับก็จะมีอาจารย์ รองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดรนพดลพิรารัตน์นะครับเป็นที่ปรึกษาของเรานะครับในเรื่องของวัคซีนนะครับแล้วก็มีสัตวแพทย์หญิงดรศิริกรกิติโยดมนะครับก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านโรคสัตว์น้ำแล้วก็วัคซีนสัตว์น้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทีม members ของเรานะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นนิสิตนะครับ ทั้งระดับปอโทปอเอกนะครับที่ที่ อยู่ภายใต้ การดูแลของ Aqua Innovac หรือว่าตัว Center of Excellence นะครับ ของเรานะครับ เกริ่นนิดนึงนะครับในเรื่องของ aquaculture นะครับหรือการ เลี้ยงสัตว์น้ำการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับว่ามันมีความสำคัญอย่างไรนะครับมันก็ แนวโน้มหรือว่าเทรนด์ของของความต้องการในการบริโภคสัตว์น้ำเนี่ยมันก็เพิ่มมากขึ้นทุกปีทุกปีนะครับก็เป็นไปตามจำนวนประชากรที่เพิ่มมากขึ้นนะครับนอกเหนือจากนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการเข้ามาทดแทน แหล่งโปรตีนนะครับแหล่งอาหารโปรตีนที่เราขาดจากสัตว์ชนิดอื่นๆนะครับที่อาจจะเป็นในเรื่องของการที่สัตว์ชนิดอื่นๆมีโรคระบาดเกิดขึ้นนะครับทำให้ ปริมาณนะครับหรือว่าจำนวนที่ผลิตได้มันน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเนื้อ ของสัตว์น้ำนะครับหรือหรือปริมาณการบริโภคสัตว์น้ำเนี่ยก็จึง มีแนวโน้มที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ในทุกๆปีนะครับแล้วก็ ในอดีตเนี่ยในเรื่องถ้าถ้าพูดถึงในเรื่องของการประมงเนี่ยนะครับการจับสัตว์น้ำในอดีตยังเยอะอยู่นะครับการจับสัตว์น้ำหรือการประมงเนี่ยยังเยอะอยู่แต่ว่าในอนาคตมีการทำนายว่าการเพาะเลี้ยงเนี่ยมันจะเข้ามาทดแทนการจับสัตว์น้ำ ในปริมาณที่มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดเนี่ยอาจจะเป็นการลักษณะของการเลี้ยงทั้งหมดเลยก็ได้นะครับเกือบทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ การจับอาจจะเหลือ อยู่บางส่วนในเรื่องของพวกซีฟู้ดนะครับที่เราต้องจับจากทะเลนะครับแต่ว่าในเรื่องของ inland หรือว่า fresh water aquaculture เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของการเลี้ยงที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ถ้าดูสปีชีส์หรือหรือชนิดของสัตว์น้ำนะครับที่เราเพาะเลี้ยงนะครับในบ้านเราแล้วก็เรานิยมบริโภคกันเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นทีลาเปียหรือว่าปลานิลนะครับไม่ว่าจะเป็นปลานิลดำนะครับหรือที่เรียกว่าไนล์ทิลาเปียแล้วก็ปลานิลแดงหรือว่าปลาทับทิมนะครับหรือเรดทิลาเปีย นะครับนอกจากนั้นก็จะยังมี ปลาชนิดอื่นๆที่กลายมาเป็นปลาเศรษฐกิจที่ที่สำคัญสำหรับบ้านเราอย่างเช่นปลากระพงนะครับปลากระพงก็มีการเลี้ยงสองทั้งสองน้ำแล้วทั้งน้ำเค็มแล้วก็น้ำจืดนะครับปลาดุกปลาช่อนก็ยังคงมีอยู่นะครับ ปลาสลิดนะครับแต่ว่าปริมาณก็จะลดหลั่นกันลงไปนะครับปริมาณการบริโภคที่มากที่สุดในบ้านเราซึ่งบริษัทเราเองก็โฟกัสกับตรงนี้ด้วยก็คือปลานิลแล้วก็ปลากระพงนะครับ ปลานิลเนี่ยเรียกว่าเป็น เขาเรียกเขาเรียกกันว่า aquatic chicken นะครับก็คือเขาเปรียบเทียบจากปริมาณการบริโภคนะครับที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ มีอยู่ประมาณสี่ล้านห้าล้านตันต่อปีเลยสำหรับในโลกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการบริโภคที่มากขึ้นขนาดนี้เนี่ย มันจึงเปรียบเหมือนกับการที่เราบริโภค เนื้อไก่ที่เราเคยนิยมกันเลยนะครับเขาก็เลยเรียก aquatic chicken นะครับ เหมือนเป็นเนื้อไก่ที่เราได้จากการทำการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับ ครับสำหรับปัญหานะครับในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของโรคติดเชื้อนะครับที่เราพบมากที่สุดนะครับโรคติดเชื้อต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรียหรือว่าเชื้อไวรัสหรือเชื้อรานะครับ ผมยกตัวอย่างโรคติดเชื้อที่เรามักพบเจอในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งปลานิลหรือปลาทับทิมนิดหนึ่งนะครับก็จะมี Streptococcus agalactiae Streptococcus iniae นะครับ Flavobacterium columnare นะครับ Aeromonas species ต่างๆนะครับ Francisella Edwardsiella นะครับ Mycobacterium นะครับ Iridovirus นะครับ Tilapia lake virus แล้วก็ Tilapia parvovirus นะครับซึ่งปัญหาเหล่านี้เนี่ยโรคติดเชื้อเหล่านี้เนี่ยก็ล้วนแล้วแต่ส่งผลกระทบต่อการ ทำฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำทำให้เกิดการสูญเสียได้ค่อนข้างมากแทบจะทั้งสิ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ย ในมุมมองของ Start up เนี่ยเราก็มานั่งเรียงลำดับความสำคัญนะครับว่า เชื้อโรคนะครับอะไรที่เราควรจะโฟกัสกับมันก่อนนะครับในการดำเนินการในการตรวจวินิจฉัยหรือการป้องกันนะครับอย่างได้ผลนะครับ เราก็ ทำการ รวบรวมเรียบเรียงมานะครับโดยที่เราก็พบว่าปัญหา ที่ที่เราพบเจอกันค่อนข้างบ่อยแล้วก็เยอะเนี่ยก็จะเป็นพวก Streptococcus นะครับ species นะครับ Flavobacterium Aeromonas Tilapia lake virus นะครับ พวกนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดเกิดผลเสียเกิดปัญหาค่อนข้างมากนะครับ อันนี้คือลักษณะของอาการที่ถ้ามีท่านเกษตรกรเข้ามาฟังในใน session นี้ด้วยเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ อาจจะพบเห็นโรคเหล่านี้ได้บ้างนะครับอย่างเช่น Streptococcosis นะครับ ก็จะมีลักษณะของอาการตาโปนว่ายน้ำหมุนเป็นวงกลมนะครับ Francisellosis หรือโรคติดเชื้อ Francisella ก็จะมีลักษณะของจุดสีขาวนะครับอยู่ในอวัยวะภายในเมื่อเราผ่าซากปลาที่ เขาป่วยแล้วก็ตายนะครับก็จะพบเป็นจุดสีขาวอยู่ในอวัยวะภายในแล้วก็โรค Columnaris นะครับหรือโรคเหงือกเน่าที่เรามักจะเรียกกันก็คือเชื้อแบคทีเรียจะทำให้เกิด ความสูญเสียนะครับที่ซี่เหงือกนะครับทำให้ เหงือกเนี่ย กร่อนแล้วก็เน่านะครับรวมทั้ง ตัวครีบต่างๆด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีโรคติดเชื้อในกระแสโลหิตนะครับที่ทำให้เกิดการ มี อาการ การติดเชื้อในกระแสโลหิตแล้วก็การที่มีปื้นเลือดออกที่อวัยวะภายในแล้วก็ตามผิวหนังนะครับ พวกนี้ก็จะทำให้เกิดอัตราการตายที่ค่อนข้างสูงนะครับในการเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับ จากกราฟนี้เราจะเห็นว่า โรคติดเชื้อในสัตว์น้ำนะครับเราพบเจอได้ทุกๆช่วงของการเลี้ยงสัตว์น้ำเลยตั้งแต่ เขา ฟักตัวออกมาจากไข่นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็น โปรแกรมในการเลี้ยงปลานิลนะครับเราจะเห็นว่าพอปลานิลเนี่ยหลังออกจากไข่มานะครับอยู่ในช่วงระยะเพาะฟักก็เจอโรคติดเชื้อต่างๆได้เลยนะครับไปจนกระทั่งถึงระยะจับขุน ระยะขุนแล้วก็จับขายนะครับเลยนะครับเห็นว่ามีโรคติดเชื้อต่างๆมากมายนะครับดังนั้นผม ในในมุมมองของ Start up เราก็เลย list ปัญหาที่เกษตรกรเนี่ยมักจะเจอเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำมาก็คือเรื่องของ โรคติดเชื้อในสัตว์น้ำนะครับ การที่ยังเกษตรกรเองยังไม่มี solution หรือมีวิธีการในการแก้ปัญหาที่ดีพอในการ รักษาหรือว่าป้องกันการติดเชื้อนะครับในสัตว์น้ำนะครับยังไม่มีวิธีการที่ได้มาตรฐานนะครับ ในการตรวจวินิจฉัยโรคติดเชื้อในสัตว์น้ำนะครับ อาจจะยังมีความไม่ทั่วถึงนะครับของการได้รับการบริการจากสัตวแพทย์นะครับหรือนักวิชาการประมงในการตรวจวินิจฉัยโรคนะครับยังขาดวัคซีนนะครับวัคซีนนี้เรียกว่าขาดเลยนะครับเรายังไม่มีวัคซีนที่เป็น commercial หรือว่าวัคซีนที่เรา จำหน่ายกันโดยกว้างขวางในท้องตลาดนะครับส่วนใหญ่วัคซีนที่ใช้อยู่เนี่ย ก็จะเป็นวัคซีนที่ นักวิจัยนะครับ ตกลงกับฟาร์มต่างๆแล้วก็มีการทดลองเฉพาะในฟาร์มนะครับยังไม่มีการ จำหน่ายกันอย่างแพร่หลายนะครับ เมื่อยังไม่มีวัคซีนใช้ยังไม่มีการป้องกันโรคที่ดีมากเพียงพอนะครับปัญหาที่ตามมาคือเกษตรกรก็ยังต้องใช้ ยาปฏิชีวนะหรือ antibiotic ในการรักษาโรคอยู่นะครับคงหนีไม่พ้นเมื่อเกิดโรคติดเชื้อแบคทีเรียขึ้นก็ต้องมีการใช้ยาปฏิชีวนะนะครับปัญหาเชื้อดื้อยาต่างๆก็จะตามมาซึ่งเวลาเกิดปัญหาเชื้อดื้อยาเนี่ยไม่ได้เกิดปัญหาเฉพาะใน สัตว์น้ำเองที่ไม่สามารถใช้ยาปฏิชีวนะได้อย่างได้ผลมันยังส่งผลถึงการดื้อยาของเชื้อแบคทีเรียในคนได้ด้วยนะครับนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของ Antibiotic residue หรือว่ายาปฏิชีวนะตกค้างในในเนื้อของสัตว์น้ำแล้วก็ในสิ่งแวดล้อมนะครับเมื่อต้องมีการใช้ antibiotic ซึ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะส่งผลเสียไม่ใช่เฉพาะเรื่องของเชื้อดื้อยาใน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 มนุษย์นะครับ ยังอาจจะส่งผลเสียในเรื่องของการเป็นสารก่อมะเร็งต่างๆนะครับหรือสารพิษต่างๆได้ด้วยนะครับ ตัวผู้บริโภคแล้วก็ สิ่งแวดล้อมเองก็จะได้รับอันตรายจากสารเคมีหรือว่ายาปฏิชีวนะที่เกษตรกรต้องใช้ ใส่ลงไปในน้ำหรือผสมอาหารให้สัตว์น้ำกินนะครับ ตัว คุณภาพของอาหารสำหรับผู้บริโภคนะครับหรือความปลอดภัยทางอาหารก็จะลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ นี้ในมุมมองของของ Start up หรือในมุมมองของผู้ประกอบการในเรื่องของของธุรกิจเกี่ยวกับสัตว์น้ำเนี่ยเราก็มีมุมเราก็มีการจัดกลุ่มนะครับของ customer หรือว่าผู้ที่จะใช้ผลิตภัณฑ์หรือบริการจากเราไว้เป็นสามกลุ่มนะครับกลุ่มแรกคือกลุ่มผู้ที่ผลิตลูกพันธุ์สัตว์น้ำหรือลูกพันธุ์ปลาเพื่อจำหน่ายให้เกษตรกรนะครับนำไปเลี้ยงต่ออันนี้หมายถึงหมายความรวมถึงผู้ที่เขาเลี้ยงปลาหรือสัตว์น้ำพ่อแม่พันธุ์เพื่อผลิตลูกพันธุ์ปลาไปเพื่อจำหน่ายด้วยนะครับอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มผู้เลี้ยงปลาระยะอนุบาลนะครับ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายเป็นกลุ่มผู้เลี้ยงปลาระยะขุนจนถึง จับส่งตลาดนะครับเราแบ่งเป็นสามกลุ่มแบบนี้ในมุมมองของเรานะครับ ในเรื่องของทิศทางนะครับกว่าจะมาถึง ไอเดียของบริษัทที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือบริการต่างๆเนี่ยก็อย่างที่ได้เรียนไปแล้วเบื้องต้นคือคือ ผมขอยกตัวอย่างเฉพาะเรื่องของฟาร์มปลานะครับฟาร์มปลาเองก็จะมีปัญหาของเรื่องของ infectious disease หรือโรคติดเชื้อต่างๆนะครับมีอัตราการตายที่ค่อนข้างสูงจากโรคติดเชื้อนะครับแล้วก็ยังไม่มี วิธีการแก้ปัญหาที่ดีมากเพียงพอให้กับโรคติดเชื้อเหล่านั้นยังไม่มีวัคซีนที่มีประสิทธิภาพ ดีเพียงพอที่จำหน่ายอย่างกว้างขวางนะครับให้กับฟาร์มทุกๆฟาร์มในในบ้านเราได้นะครับ ความสูญเสียทางเศรษฐกิจของผู้เลี้ยงสัตว์น้ำยังสูงอยู่นะครับ solution เก่าๆนะครับเดิมๆที่เกษตรกรใช้อยู่หรือวิธีการแก้ปัญหาเดิมๆที่เกษตรกรใช้อยู่ก็จะเป็นเรื่องของ antibiotics นะครับยาปฏิชีวนะสารเคมีต่างๆเช่นด่างทับทิมหรือว่าการใส่เกลือลงไปนะครับเพื่อ ฆ่าเชื้อนะครับในน้ำการใช้ feed additive ต่างๆนะครับการใช้สารกระตุ้นภูมิคุ้มกันต่างๆซึ่งตัวสารกระตุ้นภูมิคุ้มกันเองก็ไม่ได้ก่อให้เกิดภูมิคุ้มกันที่เฉพาะเจาะจงกับตัวสัตว์น้ำนะครับเป็นภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นโดยทั่วๆไปนะครับแบบไม่จำเพาะเจาะจงนะครับหรือ วิธีการที่ดูจะแย่ที่สุดที่เกษตรกร ไม่อยากจะเลือกนะครับ ก็คือต้องปล่อยไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีของโรคติดเชื้อไวรัสนะครับ ก็คือทำอะไรไม่ได้ละ เมื่อเมื่อตรวจพบเจอว่าสัตว์น้ำเป็นโรคหรือปลาเป็นโรคก็ต้องปล่อยเลยนะครับ เพราะว่าถ้ามีการติดเชื้อไวรัสเนี่ยส่วนใหญ่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือ เราจะสูญเสียสัตว์น้ำทั้งหมดนะครับ Pain point นะครับ ของของของเกษตรกรนะครับ ก็คือเรายังไม่มี effective solution นะครับ ยังไม่มี วิธีการที่ดีมากเพียงพอนะครับ ในการลด อัตราการตายของของปลาลงได้นะครับ ยังมีปัญหาเรื่องของ antibiotic resistance นะครับ หรือเชื้อดื้อยาเมื่อเมื่อ เกษตรกรต้องใช้ยาปฏิชีวนะนะครับ ยังมี antibiotic residue มี ผลเสียที่จะเกิดขึ้นกับผู้บริโภคนะครับ บริษัทเรานะครับ Aqua InnoVac จึงนำเอา pain point ทั้งหมดนี้เนี่ยมา คิดนะครับ แล้วก็พัฒนาเป็นวัคซีนนะครับ Product แรกที่เราพัฒนาก็คือตัววัคซีน ซึ่งจะใช้ในการป้องกันโรคติดเชื้อ ซึ่งเรา list เอาไว้เป็นอันดับหนึ่งของโรคติดเชื้อที่เราพบในปลานิลหรือปลากระพงนะครับ ก็คือเชื้อ Flavobacterium columnare นะครับ วัคซีนนี้เนี่ยจะมีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างสูงนะครับ ใช้งานได้ง่าย เราใช้เพียงการจุ่มแช่ลงไปนะครับ สามสิบ นาที แล้วก็ ปล่อยปลาลงบ่อเลี้ยงได้เลยนะครับ แต่วัคซีนอันนี้จะเหมาะกับปลาที่ มีขนาดเล็กนะครับ หรือ ลูกปลานั่นเองนะครับ ขนาดประมาณสัก ห้า กรัม หนึ่งถึงห้า กรัมนะครับ จะเหมาะกับการทำวัคซีนชนิดแรกของเราก็คือวัคซีนแบบแช่นะครับ แล้วก่อนที่จะมีการทำวัคซีนเนี่ยโดยปกติเราจะต้องมีการตรวจคัดกรองโรคของปลาก่อนว่าปลาเนี่ยจะไม่มีโรคอื่นแฝงมา ซึ่งจะทำให้ส่งผลกับ ปัญหาในการทำวัคซีนที่ไม่ไม่สามารถทำให้ประสิทธิภาพของวัคซีนเราขึ้นได้สูงที่สุดนะครับ เราก็ต้องมีการตรวจไม่ใช่อยู่ดีๆเราทำวัคซีนเลยนะครับ ข้อดีของการทำวัคซีนที่บริษัทเราคิดค้นขึ้นก็คือจะสามารถลดอัตราการตายลงได้มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในเรื่องของ Food Safety นะครับ ก็จะดีขึ้นนะครับ ผลกระทบทางเศรษฐกิจนะครับ สูญเสียน้อยลง ก็เศรษฐกิจก็จะดีขึ้นนะครับ เกษตรกรเองก็จะ happy กับการเลี้ยงสัตว์น้ำมากขึ้นนะครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องของตลาดของวัคซีนนะครับ อื่นๆนะครับในใน โลกนี้นะครับ พูดถึง global fish vaccine market เนี่ยจะเห็นว่ามีอัตราการเจริญเติบโตของ fish vaccine market หรือว่าเรื่องของยาในสัตว์น้ำเนี่ยเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นทุกปีนะครับ มีการ predict จาก ตัว วารสารนะครับ Market Research and Consulting นะครับ ตามนี้นะครับว่า ภายในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยตลาด วัคซีนในสัตว์น้ำนะครับหรือเทรนด์ของของ Fish Vaccine Market เนี่ยจะโตขึ้นอย่าง เขย่งก้าวกระโดด จะโตขึ้นเป็นอย่างมากนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็จะมีปัญหาในเรื่องของของตลาดของของวัคซีน อยู่ในเรื่องของเรื่องของการผลิต ยังมีปัญหาอยู่นะครับการ เขาเรียกอะไร regulation หรือว่า กระบวนการในการนำไปสู่การจดทะเบียนนะครับพวกนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่ทั่วโลกนะครับ ตัวตัวคอขวด ของเรื่องของวัคซีนในสัตว์น้ำนะครับจริงๆวัคจะจะต้องบอกว่าวัคซีนในสัตว์น้ำเนี่ยมีมีการพัฒนาขึ้นมาหลายประเภทนะครับแต่ละประเภทมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไปนะครับผมไม่ได้บอกว่าตัววัคซีนที่ทางบริษัทเราผลิตขึ้นคือนาโนวัคซีนเนี่ยเป็นวัคซีนที่ดีที่สุดนะครับแต่เรานำเอาวัคซีนที่ผลิตขึ้นมาตรงนี้เนี่ยนำมาแก้ปัญหาหรือว่าแก้ pain point บางอย่างที่ เป็นปัญหาที่เกษตรกรเองไม่ happy ที่ที่จะทำอย่างเช่นเรื่องของการฉีดจับปลามาฉีดวัคซีนทีละตัวนะครับอาจจะทำไม่ได้นะครับในบางกรณีนะครับการฉีดวัคซีนเนี่ยทำได้ดีในในกรณีของปลาพ่อแม่พันธุ์นะครับแต่ถ้าปลาตัวเล็กๆนะครับไซส์ประมาณ หนึ่งถึงห้า กรัมเนี่ยเราอาจจะไปจับมาฉีดวัคซีนค่อนข้างยากหรืออาจจะทำได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการการใช้วัคซีนแบบจุ่มแช่หรือการทำวัคซีนแบบผสมอาหารให้กินเนี่ยจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับเราเราจะเห็นได้ว่าการทำวัคซีนแบบแบบฉีดเนี่ยจริงๆถ้าทำได้นะครับจะเป็นวัคซีนที่ให้ภูมิคุ้มกันได้สูงที่สุดและยาวนานที่สุดแต่ว่ามันก็มีข้อเสียกับการ ทำการเลี้ยงปลาในบ้านเรานะครับเพราะว่าต้นทุนมันค่อนข้างสูงนะครับกับการฉีดวัคซีนแบบฉีด แล้วก็ ราคาจะยังค่อนข้างแพงนะครับต้องอาศัย กระบวนการต่างๆเยอะแยะมากมายในการในการทำวัคซีนใช้แรงงานค่อนข้างมากตามที่เห็นในภาพนะครับสิ้นเปลืองเวลาแล้วก็ปลาอาจจะบอบช้ำหรือว่าติดเชื้อได้ในบริเวณที่ ฉีดวัคซีนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ฉีดวัคซีนให้ปลาก็ต้องมีการ ฝึกฝนนะครับหรือ train กันมานิดนึงคือเรียกว่ามันก็ทำได้ อย่างกว้างขวางในทุกๆฟาร์มค่อนข้างยากนะครับ นะครับตรงนี้เนี่ยเราเราจึงนำเอาพวกนาโนเทคโนโลยีนะครับมาปรับใช้ในการที่ ทำให้เราสามารถทำวัคซีนแบบแช่หรือแบบผสมอาหารให้ปลากินได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับก็ ทำเหมือนเหมือนกับเราทำให้วัคซีนเนี่ยในในสัตว์น้ำเนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้นนะครับ simple ขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพของตัวตัววัคซีนชนิดแรกนะครับคือ Flavo Innovac ที่ที่ทางบริษัทเราทางทีมงานเราได้พัฒนาขึ้นมาใช้แบบจุ่มแช่นะครับ เมื่อเราแช่วัคซีนตัวแอนติเจนของวัคซีนก็จะเข้าไปเกาะตามเยื่อเมือกแล้วก็ซี่เหงือกของปลานะครับเราไปกระตุ้นให้ปลาเกิดภูมิต้านทานนะครับแต่วัคซีนเราก็ยังมีข้อเสียนะครับเพราะว่า ตัววัคซีนเราเนี่ยยังไม่สามารถที่จะกระตุ้นภูมิคุ้มกันแบบยาวนานได้นะครับอย่างมากสุดก็ประมาณหกสิบกว่าวันนะครับสำหรับการกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ปลาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากให้มีภูมิคุ้มกันอยู่ได้ยาวนานกว่านั้นสำหรับการทำวัคซีนแบบแช่ก็จะต้องมีการ booster นะครับหรือทำวัคซีนซ้ำนะครับ ตัว วัคซีนของบริษัทเราเนี่ยเรามีเราก็มีการทดสอบประสิทธิภาพในระดับฟาร์มมา ค่อนข้างหลายฟาร์มแล้วนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการ แช่ลูกปลานะครับจะเห็นในในภาพว่าลูกปลาที่เราใช้แช่จุ่มแช่วัคซีนเนี่ยจะเป็นปลาที่มีไซส์ขนาดเล็กมากนะครับประมาณ หนึ่งถึงห้า กรัมแล้วก็แช่ ในน้ำยาวัคซีนของเราเนี่ยประมาณสามสิบนาทีแล้วเราก็จะปล่อยลงไปในบ่อเลี้ยงตามปกตินะครับ ก็ ผลงานในเรื่องของวัคซีนของของทีมงานเราเนี่ยก็จะได้รับการตีพิมพ์แล้วก็จดสิทธิบัตรนะครับค่อนข้างหลากหลายนะครับ มาแล้วนะครับก็เป็นการการันตีว่าวัคซีนสามารถที่จะกระตุ้นภูมิคุ้มกันของปลาได้จริงนะครับใช้ได้จริงนะครับ นอกจากเชื้อ Flavobacterium ที่ที่กล่าวไปที่เราพัฒนาขึ้นแล้วเนี่ยอย่างที่บอกคือเราเรา list top ไฟว์ของตัว pathogen นะครับในในที่มันก่อให้เกิดโรคระบาดในสัตว์น้ำนะครับแล้วเราก็กำลังจะพัฒนาวัคซีนไปทีละชนิดทีละชนิดนะครับอย่างเช่น Francisella orientalis นะครับ Aeromonas veronii นะครับ Tilapia lake virus Streptococcus agalactiae และอื่นๆนะครับก็ต้องอดใจรอกันนิดนึงเพราะว่า ต้องต้องเรียนเลยว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ เรายังต้องการการ วิจัยนะครับค่อนข้างมากก่อนที่เราจะผลิตวัคซีนออกไปให้เกษตรกรใช้นะครับ นอกจากตัววัคซีนแล้วนะครับบริษัทเราก็ยังมี service ที่เกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสุขภาพสัตว์น้ำแล้วก็มีผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำอื่นๆที่พัฒนาขึ้นมาจากเทคโนโลยีนะครับของของเรานะครับ มามาถึงสไลด์นี้นะครับจะเห็นว่าตัววัคซีนที่มีการใช้อยู่ในใน ท้องตลาดนะครับ ในในภูมิภาคอื่นๆหรือประเทศอื่นๆเนี่ยก็มีวัคซีนมาแล้วหลายชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นวัคซีนแอโรโมนาสนะครับวัคซีนป้องกัน โรคติดเชื้อ Edwardsiella ictaluri Flavobacterium columnare นะครับแต่จะเห็นว่าวัคซีนของบริษัทเหล่านี้เนี่ยก่อนที่เขาจะมีการขึ้นทะเบียนเนี่ยจะต้องผ่านกระบวนการหรือว่าขั้นตอนต่างๆนะครับ มามากอย่างมากมายนะครับซึ่ง ปัญหาในตรงนี้เนี่ยในมุมมองของผู้ประกอบการเนี่ยเรายังขาดอยู่ค่อนข้างเยอะมากสำหรับ เรื่องของการจดทะเบียนนะครับหรือการขึ้นทะเบียนของวัคซีนในประเทศไทยนะครับ สำหรับมุมมองของบริษัทเองเนี่ยผมยังไม่ได้มองก้าวไกลไปถึงการจำหน่ายหรือการเผยแพร่วัคซีนออกไปทั่วโลกนะครับขอโทษครับ ผมผมยังโฟกัสอยู่ตรงการแก้ปัญหาในเรื่องของโรคระบาดสัตว์น้ำของไทยอยู่นะครับ ผมเองเนี่ยยังยังมองในช่วงระยะเวลา สี่ห้า ปีข้างหน้านะครับว่าเราควรแก้ปัญหาโรคระบาดสัตว์น้ำในบ้านเราให้ได้ก่อนแล้วในอนาคตถ้า เราจะมีศักยภาพในการพัฒนาวัคซีนของเราต่อให้ก้าวไกลไปสู่ การใช้งานในระดับโลกเนี่ยก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ ตรงนี้ขอไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะครับเป็นการคำนวณ market size โดยบริษัทของเราออกมาว่า เขาเรียกอะไร estimate annual revenue หรือว่าผลประกอบการทางการตลาดเฉพาะในเรื่องของวัคซีนเนี่ย ก็มีไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับต่อปีถ้าเราคำนวณ จริงๆจังๆออกมานะครับ ถ้ารวมเอาเวชภัณฑ์หรือชีวภัณฑ์อื่นๆเข้าไปด้วยเนี่ยเขาคิดว่า ตลาดวัคซีนนะครับของสัตว์น้ำจะเป็นตลาดวัคซีนที่ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวนะครับ สิ่งที่ทาง บริษัทนะครับหรือทางผู้ประกอบการเนี่ยคิดว่ายังขาดอยู่นะครับแล้วก็ต้องการความช่วยเหลืออยู่ก็คือในเรื่องของงานวิจัยครับยังต้องมีเราต้องการ แกรนต์นะครับหรือทุนวิจัยสนับสนุนนะครับ เราต้องการ collaboration หรือความร่วมมือจากองค์กรต่างๆทั้งรัฐและเอกชนนะครับ เราต้องการ โรงงานวัคซีนนะครับหรือสถานที่ที่เราจะสามารถ commercialize หรือว่า scale up วัคซีนของเรานะครับให้มันผลิตได้อย่างจริงๆจังๆแล้วก็ใช้กัน ได้อย่างกว้างขวางนะครับใน ตลาดสัตว์น้ำนะครับในบ้านเรานะครับ การพัฒนาต่อยอดนะครับวัคซีนจากงานวิจัยสู่การนำไปใช้จริงเนี่ยยังคงต้องรอความช่วยเหลือจากรัฐบาลแล้วก็ เอกชนอยู่นะครับ นโยบายการขึ้นทะเบียนวัคซีนสัตว์น้ำของประเทศไทยเนี่ยยังเป็นสิ่งที่ต้องหารือแล้วก็ รอความชัดเจนจากทั้งทางอย.แล้วก็กรมประมงอยู่นะครับ อยากให้มีศูนย์วิจัยและพัฒนานะครับแล้วก็ทดสอบวัคซีนในสัตว์น้ำของประเทศไทยเองนะครับน่าจะเพิ่มศักยภาพของการแข่งขันทางเศรษฐกิจ ด้านสัตว์น้ำแล้วก็ประมงให้กับประเทศไทยนะครับเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆทั่วโลกได้นะครับ สิ่งที่ประเทศไทยยังต้องการสำหรับวัคซีนสัตว์น้ำเนี่ยก็จะ อาจจะต้องมีโรงงานมาตรฐานสำหรับวัคซีนสัตว์น้ำนะครับมีศูนย์ทดสอบประสิทธิภาพวัคซีนในสัตว์น้ำที่ได้มาตรฐานนะครับทัดเทียมสากลนะครับแล้วก็ ตัวความร่วมมือนะครับจากสถาบันการศึกษาต่างๆแล้วก็ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับยังเป็นสิ่งที่ทาง ผู้ประกอบการหรือทางผมเองเนี่ยยังยังรอนะครับเพื่อ ขอความช่วยเหลือนะครับในการพัฒนาวัคซีนเพื่อให้มันเกิดการนำไปใช้ได้จริงในใน บ้านเรานะครับในในการเลี้ยงเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในบ้านเรานะครับก็คิดว่าการพัฒนาวัคซีนแล้วก็ ชีวภัณฑ์ต่างๆนะครับในสัตว์น้ำในมุมมองของผู้ประกอบการก็คงขออนุญาตแชร์ไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้า มีท่านใดมีความคิดเห็นนะครับ ใดๆก็สามารถที่จะใส่ลงไปใน แชทบ็อกซ์นะครับเพื่อสอบถามนะครับหรือแสดงความคิดเห็นได้เลยครับขอบคุณครับ